พื่อนๆพี่ๆทุกคนกันด้วยนะคะ มาพบกับ Let's Get Rich Online เนาะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอป fingo นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป fingo นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดแอปแบบง่ายๆทำตามได้เลยนะทุกคน อันดับแรกเลยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปคลิกลิงก์ใต้คลิปขึ้นมา ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีคำว่า Let's Get Rich นะ จะเป็นทีมงานของ Let's Get Rich ก็คือทีมงานของเรานั่นเองเนาะ เราก็จะสอนทีละสเต็ปทีละขั้นตอนสำหรับใครที่ทำไม่เป็น เดี๋ยวจะทิ้ง Line แอดไว้ให้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ทำไม่เป็น เป็นพี่ๆที่แบบไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลหรือว่าไม่ค่อยเก่งเรื่อง IT ก็สามารถมาถามได้นะคะ โอเค อันดับแรกเลยก็ให้เราตั้งค่าตรงนี้ก่อนเป็นภาษาไทยเนาะเรียบร้อย แล้วก็กดเข้าร่วมตรงนี้เลย วิธีการสมัครก็จะมีหลายแบบสำหรับใครที่จะสมัครผ่านตัว Facebook หรือว่า Google หรือว่า Line ก็ได้เหมือนกันแต่แนะนำให้สมัครผ่านเบอร์มือถือเนาะหรือว่าตัวนี้นะตัวสมัครสีฟ้าเลยปุ๊บ แล้วก็ให้เราเลือกตรงเบอร์ของเราเป็นประเทศไทยปุ๊บ ใครที่ไม่อยู่ประเทศไทยสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้โดยที่คุณให้ญาติของคุณสมัครให้เนาะจะเป็นเบอร์มือถือประเทศไทย สิงคโปร์ อินโด แล้วก็มาเลนะ มีอยู่ 4 ประเทศนี้ที่ตอนนี้ fingo เขารองรับเนาะโอเค แต่ถ้าใครอยากทำจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเบอร์ไทยให้สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศก็ติดต่อใต้คลิปนะ กดลิงก์ไลน์เข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากทำจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน 4 ประเทศนี้อาจจะอยู่อังกฤษหรือว่าอาจจะอยู่ประเทศอื่น ก็สามารถมาติดต่อเราได้ เดี๋ยวจะเปิดเบอร์แล้วก็สมัครให้เนาะโอเค กดปุ๊บบวก66ของเราไป แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเราเลย ไม่ต้องใส่เลข0นะ อย่างเช่นเบอร์เพื่อนเป็น 080 ก็ไม่ต้องใส่0นะ ก็เป็น 80 แล้วก็กรอกให้ครบ 10 หลัก เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กดส่งปุ๊บ แล้วก็เขาจะส่งรหัสผ่านไปที่เบอร์ที่เรากรอกนั่นเอง หรือว่าส่ง OTP ไปให้ เราก็เอาตัวเลขที่เขาส่งมา แล้วก็กรอกตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตั้ง password ของเราเลย แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็อย่าลืมจดกันไว้ด้วยนะสำหรับใครที่กลัวจำรหัสผ่านไม่ได้นะ โอเค วิธีการสมัครก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวลองล็อกอินให้เพื่อนดูเลยเนาะว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไงเมื่อเราสมัครเสร็จแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้กดคำว่า Open Fingo App ปึ๊บ แล้วก็กด Download App โอเค เมื่อเพื่อนๆกดดาวน์โหลด fingo เนาะเขาก็จะมีเด้งขึ้นมาข้างบนเลยสำหรับใครที่ใช้ Android นะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดติดตั้งเลย กดเปิด ปึ๊บ รอสักครู่ ปั๊บ แล้วก็เลื่อนขวาไปเรื่อยๆนะ จนถึงคำว่า enter home page เราก็กด enter home page ไปเลย แล้วก็อ่ะสำหรับใครที่อยากตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยนะ ก็ไปตรงคำว่า account แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า language แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนั่นเองง่ายๆปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มาหน้าแรก สังเกตว่าค่าเงินมันจะยังเป็น RM หรือว่าค่าเงินของมาเลเซียนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนค่าเงินกันก่อน วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยไปที่บัญชีของเราเนาะมุมขวาล่างตรงนี้เหมือนเดิม เสร็จปุ๊บ อ่ะ ลืมเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งโอเค เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเห็นคนที่ฉันเชิญก็จะเป็นชื่อ Let's Get Rich นะสำหรับใครที่ไม่ได้ขึ้นเชิญคำว่า Let's Get Rich ก็อย่าลืมใส่รหัสข้างล่างได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งรหัสไว้ให้นะ ขึ้นมุมขวาตรงนี้เลย ก็ใส่รหัสเพื่อสนับสนุนกันด้วยนะ แล้วก็เป็นทีมงานเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมี train งานสอนงานในไลน์กลุ่ม ใครที่ไม่ได้กดเข้านะ ก็สามารถกดเข้าได้นะ ต้องกดเข้าทุกคนนะทุกคน เพราะว่าเราสมัครไปแล้วนะ ก็แนะนำว่าให้เราทำมันให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่าเนาะ ดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆนอนเล่นโซเชียลไม่ได้เงินเนาะ แต่ว่าอันนี้เราเลื่อนๆแล้วก็ สามารถเอาสินค้าในนี้หรือว่าไปหาทีมงานของเราเพิ่ม เราก็จะได้รายได้เพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะ โอเค วิธีการเปลี่ยนเป็น ค่าเงินไทยเนาะ แล้วก็มาตรงบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วก็เลือกข้างล่างสถานที่ในประเทศที่ใช้งานปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็น Thailand กดตกลงปุ๊บ เลือกเป็นภาษาไทย ง่ายๆ แค่นี้เลย เรียบร้อย เราลองกลับไปสู่หน้าแรกดู สังเกตว่าค่าเงินของเราก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเงินไทยเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากอัปเกรดเป็น PS เนาะหรือว่าเป็น Shopper เดี๋ยวเราทำคลิปไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงมุมขวา รูปตัว i ตรงนี้นะ ก็จิ้มเลย จิ้มไปดูเลยว่าวิธีการอัปเกรดเป็นยังไง แล้วก็การทำงานแผนการตลาดอะไรยังไง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเพื่อนๆก็สามารถมาศึกษาดูงานด้วยตัวเองได้ แต่ถ้าใครอยากให้สอนมากกว่านี้ สอนการ train ว่าเราจะขายยังไง ขายที่ไหน ขายยังไงให้มันขายได้ หรือว่าจะไปหาลูกทีมยังไงนะ ก็ add ไลน์ข้างล่างมาเนาะ กดลิงก์ไลน์มาเลยเนาะ เรามีกลุ่มเชี่ยวชาญนะ มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีพี่ๆทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราสามารถเปลี่ยนชื่อเราได้ข้างบนนี้เนาะ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะ โดยการกดตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะชื่อว่าอะไร ก็แล้วแต่จะตั้งเป็น โจ๊กเกอร์777สมมุติเนาะแล้วก็กด confirm ไป ชื่อข้างบนของเราก็จะเปลี่ยนไปปุ๊บเป็นโจ๊กเกอร์777แล้วก็ถ้าเราไปเชิญใครเนาะชื่อเราก็จะขึ้นตรงนี้นะคนที่ฉันเชิญ ชื่อเราก็จะขึ้นโจ๊กเกอร์777นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย